กันเทยืนงามตะลึงมาสวยแท้งามแท้แต่ก่อนเทิงดำเทิงแหล่เดี๋ยวนี้ใครแด่เสาแหล่เสาดำฟังนี่ก็สวยดีฟังนั่นก็สวยดีตรงกลางก็หีดอก
โอ้ย
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
ไม่ยังอ่ะ
แขกขึ้นห้าน
โอ้ย
แค่พ่อมึงจี
เมียฝรั่งบางมุดนะ
ห้า
เมียฝรั่ง
เออ
อู้ยเมียฝรั่งอะไรทำไมเหมือนแมงทอดเขาขายหน้างานจังเลย
อีหานี่กับทั่วคนเนาะ
แม่นบอกไป
ขอโทษนะ
เป็นอย่างค่ะ
ใส่ชุดผู้หญิงมาพอให้อภัยอยู่หรอก
อะไรอ่ะ
ใส่มาหาพอมันจะเกิดอบตอีฮะ
อ้าว
ผู้หญิงเขาใส่ส่วนสูง
อดีตสามีเล่าเป็นอบต
โอ้ผัวเขาเป็นอบต
เออ
ต้องค่ะ
เดี๋ยวนี้ป๋าแล้ว
มาแล้ว
ส่วนพ่อเขาป๋ามึงน่ะหนามคือยมมาถูดอีฮะ
อีหานี่กันว่าให้เล่าเนาะเย้ย
ค่ะ
เว่าความเป็นสตรีให้มันฟังดูมันบ่เข้าใจอีศัตรูน่ะ
ศัตรูกับสตรีว่าถือกันเพราะเลยแกงก่อนใส่กัน
เออบอกไป บอกพี่น้องไป
สตรีคือศัตรูตัดมีรูคือสตรี
อ่า
ห่วยโอ้
สตรีมีสองกีบ เอาไว้หนีบของศัตรูศัตรูมีหนึ่งแท่ง เอาไว้แทงของสตรี
โอ้
สตรีบอกว่าดีขออีกทีพี่ศัตรู
ว้ายอ้อ
มีอีกไหมมีอีก
คอแข็งกินเหล้าขาว
แมนแมนแมน
คอยาวกินเหล้านอก
ถูกต้อง
คอกระจอกกระจอกต้องดื่มสปา
แมนเลย
คอสบายสบายดื่มโคก
ถูกต้อง
ส่วนคอสกปรกสแตกแดกได้ทุกรายการบ่เรียกยี่ห้อ
เสียใจนะคะพี่น้องทั้งนี้บ่มีผู้ว่าสกปรกแก่คนดอก
เสียงสบมีกูขอเสียงก็ได้ เอาขอเสียงคนคอสกปรกหน่อยค่ะ
ปา
ฉันรู้แล้ว
นี่ยัง
เป็นอย่างค่ะ
สกปรกก็พี่น้องกับอีนี่แหละค่ะ
ยืนอยืนซื้อยักษ์วันกันพี่น้องอะไรนี่ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวสอยก่อน
นี่ซอยอีกอ่ะ
มีสอยค่ะ
เห็นหมอลำซิ่งมาก็เลยว่าหมอลำครูกับหมอสอย
โอ้
แมน
ลองกันอ่ะ
ชาวอีสานเข้าต้องคู่กับหมอสอย
ลองเบิง
สอยสอย นกแต่แต่บินความปลายไผ่
เออ
ผู้ใหญ่บ้านตีคอล้อมีการประกวดหี
วาย
หีน้อยได้สาม
โอ๊ย
อ่า
หีงามได้สี่
ปวด
หีดีได้ห้าหีอาได้หก
เออ
หมอยดกได้ศูนย์ทั้งสวดทั้งจูนชนะเลย
ชัยโย
นี่ยังอ่ะ
ของข่อยก็ที่แม่นานสุดท้ายนี่แหละทั้งสวนทั้งตูนชนะเลิศ
โอ้ย
เพราะชนะปานมีที่บอก
ว้าว อยูซื้อนักร้องมาเลยนักร้องท่านต่อไปเชิญเลยครับ ปูกับปูปูกับปูกับปู เออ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 อีดำ
เฮ้ย
ดำมึงเห็นยังเลยเนี่ยไม่ยัง
ตึงไหม
ตัวตึงจัง
ตัวตึงระเบียบ
มันมีแต่ตัวตึงระยอง
อันนั้นถึงจับแล้ว
มึงก็สิถือจับต่อไปอ่ะ
ว่าถือดอก
ขอเป็นเพลงบ่ได้เต
มาลุกกับสุกุงดุยสุกุงดุยสุกุงดุยกึ๊กกึ๊ก
ตำรวจ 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 ตำรวจ
เพลงแม่ของอีซึกกูดุย
เดี๋ยว เดี๋ยวแจ้งไปทีละอี
เนี่ย
ไม่หยังสูงคงดุยมึง
กูร้องเพลง
ไม่หยังตำรวจ
กระจับมึงน่ะเน่
เปิดว่ามีเวลามาจับดอก
เพิ่นไปใส่เบิดอ่ะ
พูดถ้าเป้าเอ็มก็ฮอดทางออกงานพูด
มึงคือรู้
กินหลายๆเป็นหยัง
มึงคือรู้ดีแท้
บรู บรูจังไหนก้อนข่อยของงานข่อยกระถือเป้าแล้ว
ให้ร้องเพลงออกมากว่ามีเพลงแต่
บ้านผมมีแมงหามพีมาลองเงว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 
เพลงไป
โอ้ยเนาะในติ๊กตอกดิติ๊กตอก
ไปหาแต่เพลงกูว่าหูจักมา
มึงร้องมาเลยมาดีที่นี่มาที่นี่มาต้องเข้าไปมานี่เลย นักร้องสาวท่านต่อไปมาเลยครับ จากหนองบัวลำพูเต้ยมันม้วนนั่นละ
อ่ะลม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 
เนี่ย
อ่ะลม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 เปิดมันลมใส่หีแม่เฒ่าแม่เฒ่าบอกว่าเย็นนี้ เปิดอีกทีหนาวดีเย็นก่อน
อีบอกเลย
เนี่ย
กำก็หำกูเป็นกำลูกโป่งแม่งมึงเลยเอาทีเทนแต่มึงหาเห็นกูใหายร้อยหนึงอ่ะ
ยัง
เฮ้ยคือวางสั่น
หาเย็นกันจะคือดักแด้เท่าละยี่สิบบาทอยู่หนางานนี่ล่ะ
อีปอบดูถูก
เนี่ย
พี่ค่ะ
ไม่ยังอ่ะ
อีนี่ที่ค่ะมันมาน้ำแม่น้ำน่านน่ะ
เอามึงก็หู
มาหูจังไหนการแต่งเนื้อแต่งตัวเสียผ้าบ่อื่นว่าอยากไปรักแหห่างไปมาใส่
ไปยัง โอ้ย
โอ้ย
มันบ่แม่นแหห้าง
เออ
ชุดแฟชั่นของมัน
แงนคุณเต้นสั่งจ้ะ
เทศ พี่น้องมางานอยู่บักหลายตัวพยาอายคนติลาแต่งตัวออกมากเลยคือพุ่งสวดโจโก้ของสั่นพาดึงขึ้นอีกได้เปียง
เอาก็ดีจีพี่แม็กเออ
ขึ้นอีก เออ อีกน้อยนึงนะได้บ่
ฮึบโอ้
อีกน้อยนึงได้บ่ล่ะได้บ่ได้บ่
ว่าคืนละละโอ้ยดึงกางเกงคืนแล้วมาคือแท้คือหยังสุเมธกับเขาอยู่โลกยิวนั่นแหละ
คือหยังล่ะ โอ้ยมึงคือวางสั่น
ว่ามาจากสัตว์แต่กูมาจากเจ็ดโมงผุดผัดจะมาผัดอีหยัง
เฮ็ดได้ไหนล่ะ
ควนกุบทีบอยู่ก่อนไฟใหม่
เอาสิซะ
จังไหน
มาตุ่มมาโฮมแล้วคณะกรรมการงานเหี่ยวว่ามือนี่นี่เพิ่นสิเฟ้นหานักร้องตัวแทนชาวจังหวัดพิจิตร
ดี
ไปประกวดชิงแชมป์ประเทศไทย
ป้าด
แต่ว่าเอาซี่โตนี่หล่ะลองแข่งกันมือเนี่ย
คนค่ะ
เอาคนตี
เมื่อตัวโตคือลูกมาน้อยแท้
เอาสิผู้ใดมั่นใจเสียงดีสุดมายืนหัวแถวเลยครับ มาเลย มาเลยครับ
นะไปน้ำ
ใครมั่นใจสุดเอา
อีน้ำร้องเพลงมาหันหนึ่งชนะเลิศมาเร็วๆยังดีครับ
เอากัน กันกูเสียงดีแต้วสุกัญญาสิได้เป็นนางเอกจี
เออ เออแม่นเพราะ
กูก็ได้คืนให้โดลีเขาต้องขันกูเสียงดี
ดี
มึงน่ะอีบัวมาเลย
เอามึงไงล่ะ
อีคนแรกมึงนี่แหละมา มาเลย
หนูติ
ฟังกติกาดีๆครับเมื่อนี้คณะกรรมการเพิ่นบอกว่า
ค่ะ
ให้ประกวดร้องเพลงเอาเง่าเสียงจินตลาพุ่นลาบ
ว่าไอ้เพิ่นมักนี่ค่ะ
เพิ่นมาครับเอาเพลงซาก็ได้ หมอลำก็ได้ เพลงใบก็ได้ แต่ว่ามีข้อแม้ต้องเป็นของจินตลาพูนลาภ
จ้า
เอาเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาให้ทุกคนเลือกคนละเพลง เริ่มจากน้องเอ็มออนเลยครับ
เปลี่ยนซื้อไม่แล้วค่ะ
เอาออกมาเอ็มออนก็ไม่ได้ผัวก็ไม่ได้มึงเปลี่ยนเป็นหยังเลยเนี่ย
แอนอรดีสวัสดีค่ะ
โอ้ ย
โอ้ยอีแอนไงเอ้ยขนาดแอนออรดีจังสี่เด้อกูกับบอยสิริชัยเลยอีปอบ
โอ้
อย่ามาบ่อยสิได้ใช่เถอะ
ไอ้หยัง
น่าคือสวมแค้นขีด
ยับออกยับอีนับออกออกคือปืนระยะไกลเราคือบอยอีดีนั่นเลยนะ
บอยสิริชัย
ไม่ใช่
บอยอุบล
ว้าย
จะเฝ้า
สาวไปคือ
คือสาวว่าถือขี้
มันบอกมันบอกไปน้ำขี้
สาว สาวสาวเอาทีก็แบบสาวไปด้วย
อ่ะ
สาวบ้าดิบดี
โอ้ป้า
ตกดาบ้าประดุกอุบลไปตาแช่น้ำตาดังยังเดือพี
เนี่ยได้ผ่าน
พูดเก็บปัญหาคุณลอย
อันนี้คือพัน
ว่าขอโทษครับพี่กินขา
เป็นหยัง
อย่าง
เป็นไสนัดบ่ข้าวห้องเพลงนะ
เป็นยังอ่ะ
ออกแมมจะดัง
โอ้
ปัจเจ้าของผู้ทวงเขาบ่ลงไปกินน้ำห้อนนี่
เป็นหยัง
มาดังมือพระเท
ละน้ำตัวเลย
คิดว่าท่านได้ออกจากข้าแต่ทวงอีนั่นอยู่
โอ้ย
อีเทนตัวอยางเอามารับเลยเอา
แตงโม แตงโมแตงโม
เออนี่ละ
แตงโมลูกกระโตรสหวานใครรับประทานถูกอกถูกใจ
น้ำต่อเลย
เออ เอาเอาเกาลัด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 
โอ้ ย
อยุ่ใสเดี๋ยวนี้ เอออยู่ในงาน
อันนี้
มันบ่มีเกาลัดจินตลาดอกมันมีแต่แตงโมจินตลา
จังเหลียวย่างเข้าไปในงานจังว่าจังหมอกฟันกันลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มหิวกุบที่
หอม
โอ้หอมมาสั่นแต่ว่ากินเนี้ยไหนแค่นี้นั้น
เออ บ่ได้อีหลีติมันบ่มีอีหลีในเพลงเลยนะ
จ้ะ อันคิดอยากก็บ่ได้บอกค่ะ
บ่ได้ เอาเพลงมันมีอีหลีแหม
คิดว่าท่านได้ออกอยู่ ไปไปก้อนพญายเจ้า
เหยียบปากอีหาเนี่ยแล้วแจ้งตำรวจจับปากมึงดิ
จังเหลียวเส้นหน้าออกคือย่ามอยู่ล่างรถไฟนี่
โอ้ยที่นำกันได้ว่าให้เล่าเนาะ
กันได้ว่าไอ้คน
เย้ยขอเพลงมันๆแน่
เสียงว่าพา
เออ นี่ละ
พาเพียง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 
โอ้ยเนาะ
เอาไม้ใส่ปากในอีคุ้ย
ฟาดเอ็มออน
ฮัด
มาเลิศกระดอกกระเดียแท้
เออ
หัวชื่อเขาโรงเรียนแล้ว.